เป็นเสียงภาษาอีสานแล้วกันนะคะ คือน้องแมวตัวนี้ก็คือแบบบ่สามารถที่จะซอยได้ตอนมันน้อยๆเนาะ มันแห่ใส่ก็เลยเดียวตัวเดียวโคตรบ่เบิ่งสภาพตอนนี้ คือจ่อยหลาย แต่ว่าบ่ให้คนจับ วิธีการที่จะเฮ็ดให้เขารอดจากชีวิตก็คือต้องหาบ้านให้เขา ก่อนอื่นก็ต้องให้น้องเรากินข้าวอาหารนะ อาหารนะ เมียวเมียวคือบ่กินข้าว ย่านคนหลาย ย่านคนหลายคือมาอยู่บ้านคนอยู่หลับบ้านนี้ฮะ โอ้ยเด็กถ่ายไกลๆแล้ว เอาอย่าเพิ่งไปแม่โอ้ยคือจ่อยแท้ลูก เป็นจังใดนี่ หลอดเด้อหลอดเด้อสิหาบ้านอบอุ่นให้ ไปซ้ายเบิ่ง โอ้ย ตาหักอยู่ดีล่ะ พี่ไม่ทำอะไรหนูหรอก ให้พี่ลูบหัวหน่อยนะ นะ ให้พี่บายหัวไหม เดี๋ยวนะ ไม่กล้า อย่าแห่ใส่พี่นะ คุยด้วยหน่อยนะ พี่คุยด้วยหน่อยนะเมื่อปฏิซอยง่ายๆเด้อแมวจรดิย่านกะย่าน เดี๋ยวกินข้าวให้อ้วนๆเราจะหาบ้านให้นะ เนาะจอนอายุประมาณ4 เดือนแล้วนะคะขอจับหัวหน่อยนะ กลัวก็กลัวเว้ย กลัว กลัวไหม นี่ขอจับหน่อย <laughs> ไม่กล้า ขอจับหัวหน่อย นะ อย่าแห่ใส่กันนะ นี่ไงจับแล้ว โอ้ยหนูเก่งมากเลย ต่อไปเราไม่ต้องกลัวพี่แล้วนะ จำพี่ได้ไหม เดี๋ยว โอ้ยจ่อยมากเลยเออจ่อยมาก ไปโอ้ยจำกันได้ได้เนี่ย กิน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 เนี่ย อร่อยอร่อยเนี่ย โอ้กลัวกลัวกลัว ไม่เป็นไรไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัว ไม่ทำอะไรหรอก ไม่ทำอะไรนะ ทำยังไงดี ไม่ได้กินอาหารนานแล้วได้นี่เนาะ <laughs> กลัวอะไร เออ ไม่เป็นไรหรอก อยู่แถวนี้แหละ นะนะนะ จับได้แล้ว ต่อไปไม่ต้องกลัวแล้วนะ ไม่มีใครทำอะไรหรอก เบิ้ง มาแม่อ้วง บ่ให้จับอ่ะ อ้วงแม่ เอ้ยจับได้แล้ว ไปนอนไปนอน